ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มีประโยชน์ต่อไทรอยด์ยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ บลูเบอร์รี่ หรือราสเบอร์รี่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และช่วยการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้หลายด้าน เพราะมีสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระครับ ประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่มีต่อต่อมไทรอยด์ อย่างแรกมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบและความเสียหายจากอนุมูลอิสระในร่างกาย การอักเสบเรื้อรังจะมีผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระในเบอร์รี่จะช่วยปกป้องเซลล์ไทรอยด์ครับ อย่างที่ 2 คือมีวิตามินซีสูง จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยสนับสนุนการทำงานของต่อมหมวกไต ซึ่งทำงานร่วมกับต่อมไทรอยด์ในการควบคุมการเผาผลาญครับ นอกจากนั้นวิตามินซียังช่วยลดความเครียด ซึ่งมีผลต่อการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์และช่วยให้ร่างกายจัดการกับความเหนื่อยล้า ที่มักจะเจอบ่อยในคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำครับ อย่างที่ 3 คือมีไฟเบอร์สูง เบอร์รี่มีใยอาหารที่ช่วยระบบย่อยอาหาร และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก ไฟเบอร์ในเบอร์รี่จะช่วยเรื่องระบบขับถ่าย และดีต่อลำไส้ครับ อย่างที่ 4 มีน้ำตาลน้อย เบอร์รี่ส่วนใหญ่มีน้ำตาลธรรมชาติน้อย และจะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงครับ ซึ่งจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญจากการที่ไทรอยด์ทำงานผิดปกติครับ